ันข่าวฟางทั้งหลายสำหรับวันนี้วันที่บันทึกเป็นวันที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสามรงกับขึ้นสิบสี่ข้ามเดือนหกวันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้จะเป็นวันวีสาขาบูชาความจริงภารก,กิจของวันนี้ก็คือป่วยอาการป่วยมันป่วยมาก มันเอือ้นมาถึงอกก็เป็นเรื่องของการป่วยช่างมันเมื่อวานนี้พูดเรื่อง,งผีผีท่านขุนก็เื่มบอกไปว่าสำหรับสัตวบาลคือนักเรียนหญิงขาเรียนคือธรรมวิทยาที่เป็นนักเรียนประจำที่เป็นสัตวบาลที่เรียนจากแพทย์ก็มีสองคนคือหนึ่งบุญตาและสอง กุกกิกไอ้กุ๊กกิกนี่ชื่อจริงๆอะไรกระเสมสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเขา <อ S 2> ดูตังราก่อนชื่อจริงๆมันจะเรียกกันเรียกแต่ว่ากุ๊กกิกกุ๊กเก็กจิตกระเสมคือจิตกระเสมกับบุญตาทั้งสองคนนี้สัตวแพทย์ที่มาบวชอยู่ที่วัดสอนให้รู้จักการรักษาสุนัข เพราะว่าสุนัขที่นี่มีเกินร้อยตัวเฉพาะในวงขอบของรั้วของที่พุติข้นงนอกต่างหากข้าหาสุนัขจริงๆเฉพาะข้าสารข้าหักเดือนละหลายก็สอบเรื่องนี้ก็ผ่านไปสำหรับวันนี้บรรดาท่านทั้งหลายตอนเช้าหลังจากฉันพระตาหาเสร็จ ก็ไปชั้นล่างไปที่กุติชายน้ําเป็นที่ทํางานพักอยู่บายพอเช้าแปดโมงครึ่งก็ไปดูดวงชิดทํางานที่สลา1สิบสองไร่ที่นั่นกําลังปูนปูพื้นกับเบื้องเคลือบแล้วก็จะทำเคาน์เตอร์ต่างๆทํำที่ขายอาหารรับทานรับรับทานอาหารกัน <c oughs> รวมความว่าภารกิจตอนเช้าเสร็จไป ตอนหนึ่งที่สิบสองไร่ได้ยินเสียงปิพาดบรรเลงก็คิดในใจว่าเสียงวิพาดมาจากไหนพระก็บอกว่าวันพวกนี้เป็นวันวิสาขาบูชาและเป็นวันสะดอกเคราะห์บรรดาคณะดนตรีของรงเรียนสุธรรมญาณวิทยามาซ้อมกานทิศลาสองไร่เพื่อทำที่นั่นหลังจากนั้นก็กลับก็กลับไปถึงที่พัก ตอนเช้ามันก็ดีเพราะตอนก่อนเพลงตอนก่อนเพลงน่ะมันดีพอฉันข้าวเป็นเสร็จอาการง่วงลมเกิดขึ้นจะโรคเกานี่มันทาลายปริษาทหน้าดูบรรดาทานพุทธบริษัทใครที่ไเคยเป็นคงไม่ทราบแต,ตมาไม่เคยเป็นมาก่อนเขาบอกเป็นโรคเกาก็แค่นั้นแหละแต่รู้สึกว่าโรคเกานี่เป็นโรคที่มีความร้ายแรงมาก ทำลายระบบภาษาต่างๆทั้งหมดในเมื่อโรคเก้ามารบกวนมานอนในที่สงัดก็หวนคิดถึงความหลังในสมัยมาบวชเข้าพรรษาที่หนึ่งผ่านไปกำลังจะเข้าพรรษาที่สองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวันนี้วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกใกล้จะวิสาขบูชา วันนี้ยังอยู่ที่ป่าศระจันทร์อำเภอศระจันทร์จังหวัดสุพรรณบุรีกำ <c oughs> ลังฝึกทุกวิธีการทุดดงแบบออกฤิการฝึกทุดดงเวลานั่นก็แบกเอาตำราเขานักทำโทไปด้วยทั้งหมดนักทำโทมีหนังสืออะไรบ้างแบกไปด้วยถ้าจะถามว่าถ้าเป็นนักปฏิบัติถ้าไปต้องแบกหนังสือไป ก็ต้องขอตอบว่าปริยัติกับปฏิบัติปัญหางกันไม่ได้ถ้าใช้ปริยัติอย่างเดียวไม่ใช้ปฏิบัติควบคุมอย่างนี้จะพบกับความเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มร้อยเปอร์เซนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการอ่านหนังสือและใช้อารมณ์คิดอารมณ์คิดที่คิดจะคิดด้วยอารมณ์หยาบอารมณ์ที่เต็มไปด้วยนิวรณ์ห้าประการ ขาดสติสมัชย์ญะขาดตัวปัญญาจะให้ความเข้าใจของนักปริยัตโดยตรงไม่ค่อยจะตรงกับความเป็นจริงในพระพุทธศาสนาดังนั้นเมื่อจะปฏิบัติก็ต้องมีปริยัตด้วยเรียนนักธรรมตรีจบไปแล้ว <c oughs> ที่นั่งเขาไม่มีไม่มีการสอนบาลีกันเป็นบรรหนาวิท่วัดบานองโคจะเรียนจริงๆเรียนที่วัดบรนแพน เป็นวัดเจ้าหน้าตบนก็แบบตำราวิชาต้องทำโทรไปหมดท่องแบบคล่องเพราะเงียบสงัดไม่มีใครกวนอ่านหนังสือเข้าใจเวลาอ่านหนังสือไม่เข้าใจตอนไหนก็ขีดเส้นใต้ไว้เวลาอ่านอ่านช้าช้าตั้งใจอ่านคราวละสี่ใบอ่านไปจบสีบ่ใบเวลาอ่านตั้งใจจำทุกตัวอักษร ทุกถ้อยคาแล้วก็วางังสือนิดหนึ่งนึกบทบทวนดูจําได้ดือย,อย่างแล้อสงสัยได้อย,อย่างถ้ายังก็ดูใหม่เป็นวาระที่สองดูช้าๆดูเที่ยวที่สองเที่ยวที่สองเริ่มสงสัยแล้วก็ดูเที่ยวที่สามแล้วกแก้สงสัยไปนในตัวเสร็จถ้าข้อไหนแก้สงสัยไม่ได้ข้อนั้นขีดไว เอาไว้ถามบรรดาครูบาอาจารย์ที่ท่านจะมาสอนในเวลากลางคืนถ้าดีไม่ดีท่านก็มาสอนในเวลากลางวันถ้าถามว่าครูบาอาจารย์มาจากไหนก็ต้องตอบว่าไม่ทราบครูบาอาจารย์ที่มาสอนบางทีก็เป็นครวาตเป็นผู้ชายก็มีเป็นผู้หญิงก็มีคนเคนแก่ก็มีเป็นคนหนุ่มคนสาวก็มีเป็นพระก็มี ถ้าจะมาตามความจําเป็นเพราะเป็นว่าขณะวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั้นวันนี้กําลังเงียบสงดัดเวลาประมาณหกโมงเย็นนี่ก็หกโมงเย็นครึ่งนะที่บันทึกนี้ก็นึกถึงความหลังขึ้นมาว่าวันนั้นเราอยู่ในป่าสีประจันด้านทิศตะวนออก เรากำลังนั่งอ่านหนังสือและขีดเส้นใต้ตัวที่ไม่เข้าใจเทาสององค์ก็ทำเช่นเดียวกันเพราเรียนมาด้วยกันทำด้วยกันปฏิบัติด้วยกันเมื่อขีดเส้นใต้เสร็จรู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันเหนื่อยบางจุดก็คิดไม่ออกก็เริ่มเจริญกรรมาฐานทำกรรมาฐานพอจิตสบายพอมีอรมเป็นสุข กรรมฐานจริงๆแนละ้วไม่ได้คิดหวังจะฌานจะต้องการฌานสมาบัติต้องการอะไรไม่มีมีความต้องการอย่างเดียวคือจิตเป็นสุขถ้าขณนะใดจิตเป็นสุขถือว,ว่าเราถึงกรรมฐานกองนั้นถ้าขณนะทําไปจิตยังไม่เป็นสุขถือว,ว่าใช้ไม่ได้ถ้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านแต่ว่าทําไปทําไปเมื่อจิตถึงที่สุดของอารมณ์ คำว่าที่สุดของอารมณ์ก็หมายถึงอารมณ์ที่อย่าพึงได้จะถามว่าชานชั้นไหนนะไม่ได้มันได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นอย่างนักเรียนป .1 ก็เก่งที่สุดของปอหนึ่งนักเรียนป .2 ออก็เก่งที่สุดของปอสองเอาเก่งที่สุดกะไรกันคืออารมณ์ถึงที่สุดเมื่ออารมณ์ถึงที่สุดแล้วตำราเดิมก็เกิดมาคือตำราตุ่มน้ํา หวังว่าท่านผู้อ่านที่เลือกว่าฟังมาจากตอนต้นของจตำตําราตุ่มน้ำได้เมื่อจิตถึงที่สุดตําราตุ่มน้ำก็ปรากฏขึ้นนั่นคือมันก็ไปตามจุดที่ต้องการของมันมันไปขอมันเองไม่มีการบังคับมันจะนึกว่าจะไปมันก็ไปไปในสถานที่ต่างๆก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ไปก็ไปสวรรค์กันบ้าง ไปูม,ม่โลกกันบ้างไปนรกบ้างไปแดนเปรตบ้างไปแดนสุรกายบ้างไปดินแดนมนุษย์บ้างตามเรื่องทำราวถ้าไปถึงในสถานที่นั้นก็พบใครคนใดคนหนึ่งและหลายๆคนก็ถามชื่อเขาว่าก่อนที่ท่านจะตายนะท่านอยู่ที่ไหนท่านชื่ออะไรน้าสกุลว่าอย่างไงมีลูกเต่ามีสามีพริยาชื่ออะไรทําไมถึงมาอยู่ที่นี่ ทำอะไรไว้จึงตกมรรกทำอะไรไว้จึงขึ้นสวรรค์ทำอะไรไว้ไห้จึงเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรมอย่างนี้เป็นต้นถ้าท่านบปฟังอย่างนี้จะหาออติริมนุสธรรมมาก็ยังไม่ได้นะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าในฐานะที่พวกเราห่มผ้ากาสาวพัดด้วยกันก็พยายามทำตามที่พระพุทธเจ้านสอน พอไปในแดนต่างๆเสร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีความรู้สึกว่าชีวิตของเราล่อแหลมจังจากเนื่องจากความตายมากเพราะอะไรเราอยู่ในป่าตามลำพัง <c oughs> ถึงแม้ว่าจะอยู่สามองค์ก็มันอยู่องค์เดียวความกลัวก็คือหนึ่งกลัวเสือจะกินแต่ยุงจะกินลิ้นใหญ่ก,กัดไม่กลัวเพราะยุงไม่กินลิ้นไม่กัด โดยการที่สองอาจจะงูกัดตายโดยการที่สามอาจจะป่วยตายโดยการที่สี่ถ้าความอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นเทวดาไม่เลี้ยงนางฟ้าไม่เลี้ยงออก็อดข้าวตายแต่กําลังใจก็มีว่าถ้ามันจะตายก็ตายเถอะเราจะตายด้วยกําลังของปีติในธรรมะในพระพุทธ,ธเจ้า ขณะเมื่อตัดสินใจอย่างนี้คิดเวลาที่ตัดสินใจเวลานั้นนั่งอยู่ที่ชั้นดาวดึงอยู่ที่มุมเหนึ่งของจุฬามนีเจดีสถา,านเห็นพระกะรับเทวดาท่านมามากก็นึกในใจว่าก่อนจะเกิดเรามาจากไหนแต่ความจริงถ้าใช้จุตูปปาตยานก็ทราบแต่ก็มันก็ไม่แน่อาจจะเป็นอุปาทาน นึกในใจว่ามีพระองค์ไหนบ้างที่ท่านจะเมตตาบอกเราว่าก่อนที่เราเกิดมาจากไหนพอนึกเพืยอเท่านี้ก็มีพระองค์หนึ่งท่านเข้ามาใกล้แต่พระองค์นี้บรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อ่านเป็นพระที่ต้องเคารพอย่างสูงนั่นคือสมเด็จพระสัมมาทัมทธเจ้า <c oughs> แต่ก็บอกว่าสัมภเกสี ก่อนที่เธอจะไปเกิดเป็นคนเธอไปจากพรมชั้นที่สี่เวลานั้นหลายชาติมาแล้วเธอปรารถนาพุทธภูมิ <c oughs> เวลานี้เธอก็ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิตามที่หลวงพ่อปานสอนอันนี้ถูกต้องแต่ว่าการเป็นพุทธภูมิของเธอนะ่ไม่ตลอดรอดสั่งเพียงเข้าได้ถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นเธอก็ต้องลาพุทธภูมิ ก็าถามแม้ว่าจะลาชาติไหนแม่ชาติไหนจะได้เก้าสิบเก้าเปอร์เซนต์แต่บอกว่าชาตินี้แหละมันเป็นชาติสุดท้ายเธอเอาท่าเธอเอาจริงๆก็จบกับชาตินี้พุทธภูมิในความจริงนี่เธอก็ทําจริงมาทุกอย่างเอาจริงทุกอย่างทําช่นที่เรียกว่าคนอื่นเขาไม่ควรจะทํากันไม่ใช่ไม่มีคนทําอย่างนี้พระที่ทาอย่างนี้มีคนที่ทอย่างนี้มีแต่ว่ามีจํานวนน้อย เธอมาจากพรมชั้นที่สี่เวลาตายแล้วต้องกลับขึ้นไปสูงกว่านั้นความรู้สึกในเวลานั้นก็คิดว่าคงจะเป็นพรมชั้นที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าพราะว่าตามเรื่องทำรราพอคิดอย่างนั้นท่านก็นบอกว่าไม่ถกูกไม่ต้องไม่ใช่ดินแดงของพรมแต่ว่าเธอต้องรับภาระก่อนอย่าตายเธอต้องรับภาระพุทธภูมิก่อน ในเมื่อเธอลาจากพุทธภูมิแล้วเธอต้องทำงานพุทธภูมิจนกว่าจะสิ้นลมปราณก็เลยถามได้บอกว่าการสิ้นลมปราณน้ำอะไรกันแน่อายุเทา่าไรท่านก็เลยบอกว่าสุดแล้วแต่กฎของกรรมกรรมนะ้นมันมีสามอย่างหนึ่งกุศลก,กรรมกรรมที่เป็นบุญคือความดีความดีส่งผลให้ให้อยู่อายุเท่าไรก็อยู่ตอนเท่านั้น แล้วกรรมที่เป็นอกุสนใอผลของความชั่วมันจะมาริดรอนอย่างไรก็เป็นให้เป็นก็มันจะมาชิดรอนมอะไรก็ต้องอยู่ได้แค่นั้นแต่ว่าอีกกรรมหนึ่งที่กรรมหมดไม่ได้คือกรรมความดีที่ทำไว้แล้วก็งานนั้นยังไม่เสร็จตามคำสั่งถ้างานนั้นยังไม่เสร็จตามคำสั่งเพียงใดเธอก็ยังตายไม่ได้ ก็ถามว่าใครจะเป็นคนสั่งท่านก็ตอบว่าวันนั้นจะรู้เองถามว่าวันนั้นมีเวลากี่ปีเจ้าค่ะท่านบอกการน,นับปีนับเดือนนั้นวันนั้นไม่ถูกสุด <c oughs> แต่กำลังใจของเธอแต่กำลังใจของเธอถึงวันนั้นมาอะไรจะทราบจะทราบเรื่องนี้แต่ก็บอกว่าขึ้นชื่อว่าความตายยังไม่มีในป่า ในในในป่าของอะไรอำเภอศรีประจันต์แตอนนั้นท่านก็นิ่งโู้พูดและพู้เขียนนี่ก็นิ่งไหมกันนึกในใจว่าข้อความใดที่เราอ่านหอังสีอแล้ววันนี้ที่มีความไม่เข้าใจเราขีดข้าไว้มีพระองค์ใดไหมที่จะสอนเราหรือเทวดาองค์ไหนหรือพระองค์ไหน คนนึกอย่างนี้ท่านก็นยิม้มท่านบอกฉันนี่แหละจะเป็นคนสอนท่านก็นแนะนาให้บอกว่าถ้าหากว่าจะสอบตามวิธีกรรมที่เขาสอบต้องตอบอย่างนี้ต้องมีความเข้าใจอย่างนี้แต่ว่าถ้ายาวจริงตามแบบปฏิบัติในพุทธศาสนาจริงต้องมีความเข้าใจอย่างนี้ที่มันผิดก,กันรู้สึกว่ามันผิดก,กันมาก แล้วก็ท่านอธิบายให้ฟังจงมีความเข้าใจทุกขอ้อหลังจากนั้นท่านก็บอกว่าหลังต่อจากนี้ไปเธอก็ไปที่เก่าของเธอก็แล้วกันนะฉันจะเข้าจุฬามนีเจดีสถานเพราะพรมเทวดาพระอริยเจ้าท่านคอยอยู่ก็ถามได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นจะเข้าไปได้มันต้องมั่งไดไหมอยากจะเจอพรมเจอเทวดามากๆเจอพระอริยเจ้า ก็มีความเคารพในพระอริยเจ้ามากท่านบอกว่าเข้าได้แล้วท่านก็เสด็จเข้าไปอาตมาเองก็เดินเข้าไปก็พอดีสององค์ก็มาพร้อมกันเข้าไปพร้อมกันเข้าไปก็เห็นว่าพระอริยเจ้าด่างเป็นกลุ่มๆความจริงคำว่าพระอริยเจ้าจริงๆเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ท่านตายไปแล้วเนี่ยมันเรื่องหนึ่งต่างหาก ซึ่งว่าพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายที่มีความสําคัญที่ท่านเป็นพระก็มีท่านเป็นอุบาสกอุบาสิกาคือผู้หญิงผู้ชายที่ยังไม่ได้บวชก็มีนี่เป็นพระอริยเจ้าท่านดั้งตามลำดับของท่านต่างคนต่างตั้งใจสำนับรับรถพุทธพจน์เทศนาเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ท่านบูาะและท่านบูฟัง อ่านมาถึงตอนนี้แล้วฟังทึงนตอนนี้จะรู้สึกว่าคนพูดบ้าหรือเปล่าก็ไม่ทราบก็ไหนไหนมันก็บ้ามาหลายสิบปีแล้วก็บ้ามันต่อไปหลังจากท่านเส้นเทศเสร็จท่านก็หายไปผูพ้พูดและผู้เขียนก็หันไปมองพระอริยเจ้าที่สนใจก็คือพระอริยเจ้าที่ยังไม่ตาย ที่ตายแล้วตรรมาสการท่านท่านก็ยิ้มท่านก็จับมือจับไม้ท่านก็ชี้มือชี้ไม้แสดงว่ารู้จักกรรมกรก็เยอะแยะสัชาติก่อนๆแต่พระอริยเจ้าที่ยังไม่ตายนี่ก็หลายพระอรหันต์ก็มีพระโสดาสิกาคานาคาก็มีพระว่าที่เป็นนาคามีครั้งผู้หญิงผู้ชายก็มีพระโสดาบันก็มีสิกขาคามีก็มี เมื่อเห็นขเขารวาท่านเป็นพระอริยเจ้าก็รู้สึกอายท่านว่าท่านนุ่งกางเกงท่านนุ่งผ้าจงกระเบนท่านก็เป็นพระอริยเจ้าได้แต่เรายังไม่ใช่พระอริยเจา้าเราเลวก็ท่านมากที่รู้จักท่านก็มีเยอะแต่ความจริงพระอริยเจ้าผู้ชายผู้หญิงนะมันก็แหมญาโยมทุกท่านโปรดฟัง บางคนก็แต่งตัวรุ่งเริงร่งเริงข้าเก่าแล้วเก่าอีกคนแต่งตัวดีๆไม่ค่อยมีมีต่คนจ,จนแสนจ,นจนจนน้อยบ้างจนมากบ้างจนจริงๆดูเครื่องแต่งตัวแต่ถ้าดูความเป็นทิพย์ของท่านมีความผ่องใสมากไม่ขอดูภาพเดิมท่านนะที่รู้เครื่องแต่งตัวและที่รู้จักกันก็มีที่ไม่รู้จักกันก็มีที่รู้จักกันก็มีกกมหลายคน ที่รู้จักกันก็รู้สึกว่าบรรดาประชาชนบางคนดูโถกดูหมิ่นท่านว่าเป็นคนโง่เง่าเ,าเต่าตุตนก็รู้ความว่าวันนี้เป็นวันสําคัญวันหนึ่งนาดีคือก่อนเข้าวรรษาที่สองวันนั่งคิดนอนคิดถึงความหลังว่าเราอยู่ในป่าศิะจันท์หลังจากนั้นก็กลับก็คิดว่าอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวเรงเป็นแค่พักเดียว พอกลับลงมาปรากฏว่าได้รุนพอดีก็จึงหยิบบาทขึ้นสะพายตั้งใจว่าจะอใสยต้นไม้ต้นไหนเป็นที่เป็นบาดเคยแขวน,นต้นไม้พอสะพายบาทเสทร็จพอหันหน้ามาออกจะเดินทางจากกรด <c oughs> ก็ปรากฏว่ามีเทวดากับนางฟ้าเป็นอากาศพเทวดาก็มี ลูกก็เทวดาก็มีพววุอมเทวดาก็มีท่านยืนเป็นแถวอยู่ท่านบอกว่าวันนี้ไม่ต้องเดินไกลเจ้าค่ะเพราะเมื่อคืนมันจะหลับตลอดคืนไม่ต้องเดินไกลฉันมาคอยแล้วถ้าเขาใส่บาตรพอใส่บาตรแล้วท่านก็ยกมือสาธุท่านบอกว่าที่ท่านคิดว่าท่านไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าแต่ก็จงอย่าลืมว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ <c oughs> ก็เลยบอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยมีบารมีไม่เท่าพระอริยเจ้าท่านท่านมีความบริสุทธิ์แล้วยังประสดาบันท่านตัดสัญญสามได้และสกิทาคามีก็เช่นเดียวกันพระนาคามีท่านตัดสัญญอห้าได้แต่ว่าพระโพธิสัตว์ตัดอะไรยังไม่ได้แม้แต่นิวรังยังมีเต็มตัวแต่เทวดากัน,นางฟ้าท่าบอกว่าก็ไม่ใช่ของแปลกในเมื่อทําบุญได้บุญก็แล้วกัน เมื่อท่านพูดเท่านั้นถ้าท่านก็นัง่งลงยกมือไหว้แล้วก็หายไปพวกนี้ไม่ต้องเดินหายไปเฉยๆเป็นนั้นว่าวันนั้นข้าวเยอะถ้ากลับข้าวไม่มีมีแต่ข้าวสีเหลืองเฉยๆถ้าสององค์ก็อีสององค์ก็ยิ้มบอกว่านี้เราสบายนะเราเที่ยวกันแบบนี้เรามีความสดชื่นและแล้วความรู้คิดว่าปีนี้เราต้องสอบต้องทำโทได้แน่ เพราะเราได้ครูใหญ่สอ,สอนวิชาทั้งสองประเภททั้งด้านปริยัติและด้านปฏิบัติให้มีความเข้าใจในตำราทั้งสองอย่าง <c oughs> ถ้าเขาสอบด้านปริยัติให้ตอบอย่างนี้ถ้าจะปฏิบัติให้มีความเข้าใจอย่างนี้นี่แหละผู้อ่านและผู้ฟังเรื่องปริยัติกับปฏิบัติเป็นขัดกันตรงนี้แหละเพราะว่าความเข้าใจไม่เสมอกัน จะประยักก็ปฏิบัติกันเหมือนกันปฏิบัติถ้าได้ถึงไหนมีความเข้าใจถึงนั่นอย่างคนที่เป็นพระโสดาบันจะเข้าใจเรื่องราวพระสกิทาคารมีทําไม่ได้ความเข้าใจยังผิดมากเกือบเต็มร้อยเปอร์เซนตที่ท่านได้พระสกิทาคารมีจะเข้าใจเรื่องอณาคามีก็ยังไม่ถึงยังไม่ถูกอีกท่านี่ได้อนาคามีจะเข้าใจเรื่องอรหันก็ไม่ได้ ทหารธรรมดาจะไปเข้าใจเรื่องอากาศสาวกเรื่องไฟเพื่อนไฟเรื่องขวา,านี่ก็ไม่ได้ต้องถึงขั้นจริงๆจ,งจ,งจ,งจึงจะตอบถูกเข้าใจถูกรู้ถูกเป็นอนวุวาเมื่อใช้ข้าวเสร็จก็ปรึกษาว่าเราสองคนจะนอนหรือไม่นอนที่สองค์ก็แต่ว่าเราต้องนอน <c oughs> ร่างกายต้องเป็นร่างกาย เมื่อคืนนี้ร่างกายมันนั่งมันนั่งทั้งข้างล่างแล้วก็นั่งทั้งข้างบนไม่มีเวลาพักผ่อนให้ใคลายตัวมันบ้างแต่การนอนของเราก็ต้องนอนอย่างพระตามที่หลวงพ่อปานท่านสอนยังไงยังไงอย่าทิ้งคําสอนองั้วปานเพราะคำสอนว่าปานนี้กับพระที่ท่านสอนข้างบนนั้นช่างเหมือนกันจริง ไม่มีอะไรแตกต่างกันต่างคนต่างก็เข้ากรดนอนเ <c oughs> วลานอนทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทก็น,นอนธรรมดาธรรมดาไม่จะวิเศษวิโสอะไรที่ฟังอย่างนี้นะที่ฟังอยู่นี่แล้วอ่านอยู่นี่ก็ตามจงอย่าคิดว่าผู้พูดหรือผู้อ่านนี่เป็นผู้วิเศษวิโสยางก่อนต้องถามกันก่อนว่านิวรณ์ทั้งห้าประการนะตัวไหนแตกขาดบ้าง คำว่านิวนรนแปลว่ากิเลสหยาบที่ทําปัญญาให้ถอยหลังคือเป็นคนไร้ปัญญาก็ต้องขอต่อว่านิวรนทั้งห้าระการครบทวนบริบูรณ์ดีและเร็วความเร็วยังมีอยู่ทั้งห้ายอย่างความรักในระหว่างเพศก็มีความอารมณ์ไม่พอใจก็มีความง่วงเ,เหงาหงานอนก็มี อารมณ์ฟุ้งซ่านคิดรลอวน่รู้รน่าทางก็มีอาการสงสัยก็มีความเร็วต่้ห้าอย่างนี้ยังมีครบจะได้คนฟังและคนอ่านจงอย่าคิดว่าคนพูดและคนเขียนนี่เป็นคนดียังเป็นคนเร็วเต็มร้อยเปอร์เซ็นตแต่ว่าเป็นประเภทที่เร็วค่อยๆแคะความเร็วออกแต่มันก็ไม่ออกในวอนมันเหนียวหเกิน ตอนนี้ถ้าจะถามว่าขานขนาดที่อยู่ในปา่าถ้านิวรณ์โกนใจจะทํำยังไงก็ต้องขอตอบสั้นๆว่าในบาลีท่าบอกว่าหมยก็ไม้สดที่แช่น้ํายางมันก็สดน้ํามันก็เปียกมันก็ชุ่มท่านยางยางก็ชุม่มน้ําก็เปียกถ้าไม้สดยกขึ้นมาจากน้ําวางไว้บนตะเหลียงใบว่าวางบนคาน น้ำมันจะแห้งจากไม่สดแต่ยางยังมีอยู่ชั้นใดพระที่กำลังทดดงอยู่ในป่าก็เหมือนไม้สดที่ยกขึ้นมาจากน้ำวางไว้บนคานฉันนั้น <c oughs> ในเมื่อที่วอนมันจะเข้ามากวนใจก็ต้องทราบทันทีว่าเวลานี้เรากำลังหนีความชั่ว <c oughs> กำลังแสวงหาความดีถ้านีวอนตัวนี้เข้ามาสิงใจเราพวกนี้เราอดข้าวเสืออาจจะกัดตายก็ได้ งูอจจะกัดตายก็ได้เช่นมนโษยตายก็ได้แต่วันนี้เทวดานางฟ้าอาจจะไม่เข้ากินก็ได้เราจะยอมแพ้นิวรณ์ไม่ได้ <c oughs> เราจะไม่ชนะนิวรณ์แต่ว่าเราจะยันนิวรณ์ไว้ที่เอาท่ารมนิวรณ์เกิดขึ้นปับ๊บก็มีความรู้สึกตัวก็ตัดทันทีนิวรณ์ตัวต้นตัดด้วยกายจกตานุสติกัวอสุภกรรมฐาน ดิวอนตัวที่สองตัดเวพมีหานสี่หรือกสินสี่ไม่ยากมันคล่องไปแล้วถ้าดิวอนตัวที่ห้าเกิดขึ้นก็ไม่ยากขยับใจปั๊บเปิดเลยไปสวรรค์นุ่นสวรรค์คนมากรื่นเริงมากหายว่วงไปเองพอดิวอนตัวที่สี่เกิดขึ้นความฟุ้งซ่านนำคานอันนี้ไม่หนักจับภาพพระพุทธเจ้าท่าที่เคยเห็น เห็นแย้มประอดปับหายพุ่งสั้นทันทีถ้ารมสงสัยเกิดขึ้นมาเมไรจับพระพุทธเจ้าทันทีมองดูว่าเจ้าเห็นหลวงพุทธชื่อใจหมดสงสยัยแค่นี้พอนี่เป็นวิธีตัดถือว่าเป็นการฝึกขั้นต้นในการที่จะเข้าไปเข้าทุดงในป่าแต่ก็เป็นขั้นอุกสิเวลานี้ยิงอยู่ที่ป่าที่ไหนล่ะ ศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยวันแรงวันแรงทีบสี่ค่ำเือนหกวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้จะเป็นวันวิสาขบูชาเราก็จะทําพิธีวิสาขบูชาในป่าแล้วจะทากันยังไงแล้วเดี๋ยวก็ฟังกันหน้าสองรือว่าท่านนันหลที่อายก็อายกานกตอนตอนที่ตอนที่สี่ต่อไปอาราบ,บรรดาท่านทังหล มองดูเวลาที่ตัางไปแล้วก็หมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาจรรพุทธศาสนที่กชนผู้ฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี